สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกไปเลยเนาะจ้า เริ่มต้นเลยพี่น้องเนาะเริ่มต้น EP 1เลยเนาะค่ะ มาเบิ่งจ้าอันนี้เป็นแนวทางแต้มรวม3ตัวเทิงแนวทางของแอด1เนาะจ้า งวดนี้แอด1ว่าแต้มรวม3ตัวบนอยู่ที่1 3 5 7 9แต้มรวม3ตัวเทิงเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมักแนวทางของแอด1ก็แคปหน้าจอได้เลยเนาะจ้า ผู้ใดไปทำบุญมื้อนี้วันผู้ใดไปทำบุญมื้อนี้ยายไผ่กะสาธุสาธุเฮงๆรวยๆปังๆเด้อจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางวิ่งบนตัวเดียวว่าซั่นวิ่งบนล่างตัวเดียวแนวทางของคนศรีสะเกษกันเองว่าซั่นพี่น้องงวดที่แล้ววิ่งหนึ่ง วิ่งหนึ่งมาหนึ่งล่างเนาะจ้าเนาะงวดนี้7มาได้ ทั้งเทิงและทั้งล่างเลขยายไผ่มาแล้วเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะลงให้เนาะค่ะ ลงให้ตอนเย็นๆเลขวิ่งยายไพ่เนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้ว4กับ5แนวทางเทิงเด้อพี่น้องวิ่งบนอย่างเดียวเนาะจ้ะ วิ่งบนอย่างเดียวเนาะงวดที่แล้ว4กับ5มาทั้ง4ทั้งหาเลย งวดนี้ได้มาแล้วพี่น้องจ้า เดี๋ยวตอนเย็นๆลงให้เนาะพี่น้องเนาะ จะเขียนลงให้เลยเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนทุกหลักแนวทางของอาจารย์ทรัพย์ เศรษฐีเนาะจ้ะ งวดที่แล้ว3กับ4มา2หลักเนาะจ้ะมาหลักหน่วยและหลักร้อย ผู้ใดมาแหน่ยายไปสีดีใจนำเด้อจ้ะหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งงวดนี้ค่ะแนวทาง เด่นบนบ่ปักหลักคือ012แนวทางของอาจารย์ทรัพย์เศรษฐีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตร10บนแนวทางของปูชัยเนาะค่ะ10บนงวดที่แล้ว10บนงวดที่แล้วมาหาเนาะจ้ะงวดนี้01267ตัวใดสิมาหลัก10บนว่าซั่นพี่น้องมีเลขวิ่งยายไปสีตัวหนึ่งอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ10บนมาบนเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางมาแล้วพี่น้อง เข้ามาหลายงวดติดมากแนวทางของแอดสุยเนาะค่ะงวดที่แล้ว35เนาะจ้ะ เข้าตกกลับเนาะพี่น้องงวดนี้80 83 85 03 05และ35พี่น้องเอามักกะจวดจาดน้ำเพลินเนาะค่ะ พี่น้องต้องเข้าใจคำว่ามักกะจวดเนาะค่ะพี่น้องพิจารณาได้เนาะค่ะอันใดมีตัวเทียบยายไพ่ก็สิมาเทียบให้เนาะจ้ะอันไหนไม่มีตัวเทียบก็สิบ่ได้เทียบให้เด้อพี่น้องค่ะ หรือว่าตัวใดงวดนั้นหลุดยายไพ่ก็สิบ่เอามาเทียบเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง10หน่วยบนแนวทางของยกขุดเนาะค่ะงวดที่แล้วเข้า3เนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า5 6 7 5 6 7มาโต หลัก10และหลักหน่วยแนวทางของยกขุดเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางรัชนกไฮเปอร์มาไว้ลืมไว้ลงไว้เลยหัวสันพี่น้อง แนวทางมาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างงวดที่แล้วเข้าล่างเนาะจ้ะงวดนี้ บนล่างรัชนกไฮเปอร์เนาะจ้ะลงไว้ลืมไว้ว่าสันเพิ่นว่า40 41 42 43 50 51 52 53 60 61 62 63 70 71 72และ73จวดจาดฟาดบึมถ้ายายไพ่ได้ไป ทำบุญวัดนาคปกยายไพ่จะจับปิงปองมาฝากเนาะพี่น้องเนาะ จะถ่ายวิดีโอจับลูกปิงปองมาฝาก FC เนาะค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์แปะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะอาจารย์แปะแล้วบอกว่าแนวนี้แหละค่ะพี่น้อง10หน่วยบนคงที่ว่าสั้น90123มาได้ทั้งหลัก10และหลักหน่วยวนไปค่ะพี่น้องว่าสั้นต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง10หน่วยบน นขกเนาะจ้ะ งวดที่แล้วเข้าตัวไหนเข้าหลักหน่วยเนาะจ้ะ เข้าหลักหน่วยเนาะพี่น้อง1 2 3 4งวดนี้แล้วบอกว่า3 4 5 6ว่าสั้นพี่น้องเอาพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางพี่น้องแอดเสือ สูตรนี้ ยายไพ่บ่ได้ลงให้เด้พี่น้อง ยายไพ่ลงสูตรมีแค่2ตัวเนาะจ้ะที่เพิ่นให้อีหยัง จำบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะที่มี3ตัวด้วยเนาะค่ะแต่ว่าเข่าของเพิ่นน่ะเนาะพี่น้องมาเบิ่งสูตรนี้บนอย่างเดียวว่าซั่นพี่น้องงวดที่แล้วออก53ตรงเนาะจ้ะงวดนี้85 87 75 65และ67อยู่นี่มีเลขเด่นยายไพ่สีทั้ง2โตเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้าอ้าวแล้วค่อยเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวมาแรงลงให้เนาะค่ะเดี๋ยวไปทำเขียนไว้ก่อนเนาะจ้ะเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง อยากเห็นคนถือเลขว่าซั่นพี่น้อง เน้นบนตรง54 55 56 64 65 66 74 75และ76มักกะจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะอันนี้คือแนวทาง ของอัน อยากเห็นคนถือเลขว่าซั่นพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง สูตรวิ่งล่างว่าซั่นพี่น้องสูตรวิ่ง บ่แม่นวิ่งล่างเด้พี่น้องวิ่งบนน่ะเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าออกตาข้างเทิงงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าให้5มา53เนาะจ้ะงวดนี้ให้0เดี๋ยวยายไพ่เบิ่งสถิติก่อน ส่วนมากเลขเพิ่นมาได้ทุกหลักเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ0จะมาได้ทุกหลักว่าซั่นพี่น้อง0สิกลับมาแล้วเด้อพี่น้องค่ะเอาพิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะคันมักแนวทางนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดเสือ3ตัวบน 0 106 01 06 และ 16 มักกะจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นได้เลย ถามมักเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นบอกว่าจวดจาดเลยเด้อพี่น้องค่ะต้องฟังให้เข้าใจแล้วจังด่ายายไพ่เนาะค่ะพี่น้อง ถ้ามักกะจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้องไม่ใช่บอกว่าเอาจวดจาดเลยพี่น้องบ่แม่นเนาะค่ะเนาะต่อไปพี่น้องฟังยายไพ่ต้องฟังให้เข้าใจเนาะค่ะบ่แม่น พ่อสิคอมเมนต์เขามาด่ากะเขามาด่าเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้แนวทางของแอดปลายฝันเนาะค่ะแอดปลายฝันบอกว่าวิ่งบน1กับ4ว่าซั่นจ้ะพี่น้องเอาจวดจาดน้ำเพลินได้เลยค่ะคันมักเนาะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดมักแนวทางของแอดปลายฝันงวดที่แล้ว3กับ6มา3เนาะจ้างวดนี้1กับ4ตัวไหนจะมาแนวทางถึงสำหรับผู้ใดมักแนวทางของแอดปลายฝันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง แนวทางของว่านนเรศวรเนาะค่ะ ว่านนเรศวร นกฮ้องเนาะพี่น้อง โอ้ ร้อยเพิ่นฮ้องมันจบก่อนเนาะพี่น้องมาเบิ่งค่ะแนวทางว่านนเรศวรเพิ่นบอกว่า3 4 5 6ว่าซั่นพี่น้องพิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะมักกะจวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์ดุยพลันเนาะค่ะอาจารย์ดุยพลันบอกว่างวดนี้หลักร้อยอยู่ที่2กับ3คู่โต๊ดเน้น3 4 4 5และ4 6จากแนวทาง อาจารย์ดุยพลันเนาะค่ะ งวดนี้ยายไพ่ดับ2ลางนะพี่น้องดับเอาอยู่งวดที่แล้วดับ8เสียวมากเลยเพราะว่าเลข8มาแห้งเนาะค่ะ เอาอยู่พี่น้องเลขดับเอาอยู่เลขเด่นบนละเลขเด่นบนก็เอากระพานเนาะพี่น้องเนาะ เด่นบนงวดที่แล้วยายไพ่งวดมังหันยายไพ่ได้4กับ5มาถึง4ถึง5เลยพี่น้อง คันมักกะจังจวดน้ำยายไพ่เด้อค่ะพี่น้องคันบ่มักกะเบิ่งฟังเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะเนาะผู้ใดได้ยินยายไพ่เว้าแน่เลขเด่นยายไพ่คอมเมนต์เข้ามาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของเอลาเนาะค่ะเอลาบอกว่างวดนี้ฟัน4เอา4สีมาติพี่น้อง เพิ่นบอกว่า741 841 941เม็ดเดียว41ข้างล่างเด่น5 25 55และ85ว่าสั่นอันนี้คือแนวทางของ เอลาเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิงแนวทางคนศรีสะเกษกันเองว่าสั่น ชีวิตนี้ยังมีความหวังเนาะค่ะเนาะ ชอบบนล่าง7ว่าสั่นพี่น้องคะ7สิมาบนหรือมาล่างอย่าบอกเด้อว่าออก11แล้วสินำ77มาเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเทิงเมืองหันยายไพ่เมืองหันที่ลงไป อันแรกคือแนวทางบนล่างอันนี้แนวทางเทิงอย่างเดียวเนาะค่ะจากรัชนกไฮเปอร์ว่าสั่นชุดตัดบนว่าสั่น40 41 42 43 51 61 62และ63รัชนกไฮเปอร์งวดที่แล้วเขาเนาะค่ะเนาะเขาหา3เพิ่นเนาะจ้าบนล่างเอาผู้ใดมักแนวทางของแอดรัชนกไฮเปอร์แคปหน้าจอเลยเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าเฮามาเบิ่งแนวทางบนตัวเดียวงวดที่แล้วให้4 4มาหลักร้อยเนาะจ้างวดนี้ให้5ว่าสั่นพี่น้องคะหามาบนวิ่งสูตรนี้เข้าดีมากเลยค่ะพี่น้องคะ วิ่งสูตรนี้เข้าดีมากเลยเนาะจ้ะงวดนี้ให้หาถ้าเบิ่งว่าจะมาหาบอเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดก่อนเนาะจ้ะเฮาว่าปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดก่อนนี่ล่ะเนาะ เลขออกวันพุธเน้นบนว่าสั้นพี่น้องจ้า476 457 458 756 2ตัว76 57 58และ56ฟันเน้นๆก็คือ57แนวทางของแอดก่อนเนาะค่ะเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพ่กะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนเด้อจ้ะว่าจาใดที่ยายไพ่บอกบ่ม่วนหรือว่ายายไพ่อ่านตัวเลขผิดเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า